เดี๋ยว แป๊บนึง เชียร์กูหรือเชียร์ใครเนี่ย ยาก โอเคสวัสดีครับพันท้ายไฟเตอร์นี่คู่ 3-3 นะครับผมด้านขวามือผมชื่อทีมอะไร ทีมแสมดำขอเสียงให้ทีมแสมดำหน่อย ด้านซ้ายมือทีมอะไรขอเสียงหน่อย ขอเสียงบ้านโคกหน่อยเลย เอาละครับกติกาก็ง่ายๆถ้ายังไม่ล้มซ้ำได้แล้วถ้าเกิดเพื่อนคนไหนไม่ไหวในเวทีนี้ใช้ไม่ได้กด 3-3 นะครับผมใครที่ยืนอยู่ถือเป็นผู้ชนะนะครับผมคู่นี้เข้าใจกติกาห้ามศอกห้ามเข่ามีเวลาให้หมุนยก3 นาทีเข้าใจไหมโอเค พร้อมไหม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 ได้นะโอเคทุกคนพร้อมเตรียมตัว ลุย ขอต้อนรับสู่ความบันเทิงกันแบบที่แบบของเรานะ ด้านขวามือก็พักกันเรือด้านซ้ายก็เรือกันยาวนะครับผมจังหวะนี้ตีเรือไม่รอครับฝั่งซ้ายแยกกันก่อนแล้วก็ซัดกันตรงกลางช่วยเดินครับผมดูกันก่อนนะ ค่อยๆเดินเคลียร์ก่อนนะครับผมด้านขวามือซักกันยาวฝั่งนี้ยกขวาฝั่งนี้ปุ๊บ
รักต่อยรักต่อย
ไปเลยไปเลย โอเค แป๊บนึงไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม ไม่ไหวแล้ว อ้าวไม่ไหวไม่ไหว ไหวไหม ไหวไหมโอเคขอพักก่อนขอพักเบรก30 วิให้พักก่อน ให้พักให้พักใครไม่ไหวออกได้นะผมคนที่ยืนอยู่คือผู้ชนะนะ เดี๋ยวขอพื้นที่หน่อยถอยหลังหน่อยนิดนึงนะผมถอยหลังหน่อยนะเพื่อความไม่แออัดขอบคุณมากครับ ถอยหลังหน่อย รูปรอถ้าไม่ไหววิ่งมาหาพี่แล้ววิ่งมาหลบหลังพี่ ถ้าไม่ไหววิ่งมาหลบหลังพี่โอเคนะ เฮ้ยถ้าไม่ไหววิ่งมาหลบหลังพี่โอเคเปล่า กูก็ไม่รู้ไง เอ้านานไปแล้วพอไหม พี่เขาขอหน่อยเขาขอหน่อยแป๊บนึงเขาไหวเขาไหวเราขอหน่อย เติมน้ำก่อนได้เติมน้ำก่อนได้ โอ้แม่งเติมเบียร์ด้วยสุดยอด เติมเบียร์ตอนต่อยสุดยอด ยกแขนไว้ยกแขนไว้ห้ามนั่งนะห้ามนั่งนั่งเดี๋ยววูบ
ยกแขนไว้ มีอะไรส่งมาให้หมด
เอาโอเคผมมีเวลาพักอีก10 วิ10 9 8 7 6 5เอาลุย เอาหยุด ขอโทษขอโพยขอโทษขอโพยนี่คือความบันเทิงในเวทีนะผมขอโทษขอโพยการทั้งหมดเก่งทุกคนนะผม น้ำใจนักกีฬานะผมห้ามไปนอกเวทีกันนะโอเคชอบเวทีนี้ไหมขอเสียงหน่อยเร็ว โอเคขอบคุณมาก สุดยอดสุดยอดสุดยอดขอบคุณกองเชียร์ทุกอย่างนะผมที่เชียร์กันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย